สวัสดีครับพี่ๆวันนี้มาพบกับต้อมดื้อ Channel อีกแล้วนะครับวันนี้ต้อมพามาดูแปลงนาพันธุ์ข้าวซิซิเนียนะครับอายุ 19 วันแล้วนะครับยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับเพราะว่าในช่วงนี้มีน้ำนะครับก็ ต้อมคุมระดับเรื่องของหญ้าก่อนนะครับปกติต้อมจะใส่ปุ๋ยแต่เห็นน้ำมีนะครับก็เลยปล่อยน้ำใส่ไว้ก่อนนะครับแล้วก็อาจจะ 2-3 วันนะครับไม่เกิน 25 วันนะครับเดี๋ยวต้อมจะใส่ปุ๋ยนะครับเพราะว่าที่ดูแล้วนะไม่เกิน 25 แน่นอนนะครับจะได้ใส่นะครับเพราะปกติต้อมจะใส่อยู่ช่วง 18 วัน นะครับ15 18 วันอยู่ที่สภาพข้าวด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือรอบนี้หอยเยอะนะครับแล้วก็ข้าวไม่ขึ้นเยอะด้วยเพราะว่าโดนฝนกระแทกมานะครับสำหรับซิซิเนียนะครับในฤดูกาลนี้เป็นยังไงนะครับดูจากลำต้นแล้วโตดีไหมนะครับโตดีมากนะครับแต่ เขาค่อนข้างที่จะต้นเรียวอย่างที่บอกนะครับเพราะว่าข้าว เขาเรียกว่าเปลือกบางแล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือเป็นข้าวที่งอกง่ายๆนะครับ มักจะโตเร็วนะครับเปลือกบางๆเนี่ยเหมือนพวกตอง8เบอร์20อะไรพวกนี้นะครับใบก็จะโค้งๆหน่อยนะครับใบจะโค้งๆหน่อยตรงนี้ก็19 วันแล้วนะครับก็เมื่อวานไล่ดำตรงที่มันเป็นแอ่งๆนะครับก็เหลืออีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งใหญ่อยู่ตรงนู้นนะครับที่ต้อมยังไม่ได้ดำนะก็ในช่วงนี้นะครับข้าวอายุประมาณ100 วันเนี่ย100 วันหน่อยๆนะครับเราจะต้องดำห้ามเกิน20นะครับประมาณนี้ นะเพราะว่าถ้าเกินไปเนี่ยมันจะไม่ค่อยทันจะติดเขียวมีส่วนไอ้ตรงนั้นนะครับส่วนการใส่ปุ๋ยในฤดูกาลนี้นะครับอย่างที่ต้อมบอกต้อมน่าจะเล่นรอบแรกนะ น่าจะเอายูเรีย บวกกับ15 15 15นะครับเดี๋ยวอัปเดตอีกทีนึงนะครับหรือไม่ก็จะหว่านเพียวๆไปก่อนแล้วก็รอประมาณเดือนนึง 30-40 วันก็อาจจะมีสูตรเข้ามาเพิ่มนะครับเราก็ตอนนี้ต้อมคุมระดับน้ำให้ได้ก่อนเพราะว่าน้ำเนี่ยตอนนี้มีน้ำพอมีน้ำปุ๊บต้อมอยากจะอัดน้ำก่อนเพราะว่านาข้างเคียงเนี่ย ช่วยเขาระบายนะครับช่วยเขาระบายน้ำท่วมข้าวเขานะครับก็เลยปล่อยให้ลงมาหาของเรานะครับแล้วก็เราก็จะได้โอกาสได้อัดน้ำได้เยอะๆหน่อย นะครับอัดน้ำได้เยอะๆหน่อยนะครับหญ้าก็จะอาจจะไม่ค่อยมีนะครับในฤดูกาลนี้นะครับเพราะว่าดินต้องบอกงี้ว่าต้อมหมักของลุงไอตัวหมักตองแปด ดินนุ่มดินเละนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างคือหมักมาโดยตลอดนะครับเขาก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของกรดฮิวมิกนะครับบำรุงดินด้วยนะครับก็มีส่วนที่ทำให้ดิน โลมแล้วก็ดินฟูนะครับ เป็นมันโลมมันไม่ใช่ว่าโลมแบบ ดินไม่ฟูมันเป็นดินฟูด้วยนะครับเป็นฟูขึ้นมาเลย นะครับส่วนสายพันธุ์ข้าวพันธุ์นี้ก็เดี๋ยวต้องมารอติดตามดูกันอีกทีหนึ่งในช่วงของ ออกรวงนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าที่ต้อมดูเนี่ย น่าจะสู้อากาศหนาวได้ดีเลยทีเดียวนะครับส่วนใหญ่เขาจะทำข้าวเบอร์กันนะครับแต่ของต้อมลองดูหน้าหนาวสายพันธุ์นี้นะครับก็เรื่องของแมลงบั่วตอนนี้แถวบ้านต้อมเริ่มมีกันแล้วนะครับดังนั้นก็อัดน้ำกันไว้นะครับแล้วก็ฉีดยาป้องกันเนี่ยครับต้อมรอ ให้น้ำได้ระดับประมาณสัก 3-4 วัน หรือไม่ก็ไม่เกิน 25 อย่างที่ต้อมบอกพอน้ำลงปั๊บต้อมจะหว่านปุ๋ยแล้วก็ฉีดยาตามระบบของเขา นะครับ ดูแลง่ายไหมสำหรับฤดูกาลนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกนะว่า มันดูแล ค่อนข้างที่จะยากหน่อยจุกจิกหน่อยนะครับสำหรับหน้าหนาว เพราะว่าข้าวโตช้าแล้วก็มีแมลงบั่วเข้ามาด้วยนะครับ สายพันธุ์ข้าวค่อนข้างที่จะโตช้านิดนึงพอเจออากาศหนาวๆเย็นๆเนี่ยอาจจะมีผลกระทบบ้างนะครับ เดี๋ยวต้อมจะให้ไปดู ดกไอตัว 89 ดกนะครับ ที่ต้อมหว่านไว้หน้าบ้านตอนนี้ก็ งอกขึ้นมาสวยอยู่นะครับ เดี๋ยวต้อมจะไปทำอีกคลิปหนึ่งนะครับ เป็นข้าวสายพันธุ์อายุน้อยเหมือนกัน นะครับ แล้วให้ผลผลิตดีด้วยนะครับ ส่วนสายพันธุ์นี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งว่าผลผลิตจะเป็นยังไงนะครับ ดีหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตนะครับ ส่วนที่พี่น้องๆท่านไหนสนใจตัวหมักข้าวดีดข้าวเด้งเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนเร่งรากกระชากกอนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยธาตุรองเคมี หรือจะเป็นพันธุ์ข้าวนะครับ ติดต่อสอบถามมาข้อความต้อมได้เลย หรือเข้าไปหาลุงตี๋ตะวันแดงกับคู่หูเกษตรนะครับ ในช่อง YouTube นะครับ 0994199366 0994199366